เสร็จจากถวาย ผ้าไตรจีวร รับศีลรับพรหยาดน้ำรับศีลรับพร ไปแล้วก็จะ ไปเลี้ยงอาหารปลากันต่อนะครับพี่น้องกำลังย่างไปแล้วครับ กำลังย่างไปละแม่สาวน้อย กับคุณยายนะครับ แล้วเราก็จะไป ซื้ออาหารปลากันเลย วันนี้ผู้คนก็จะมากมาย หลาย เป็นพิเศษนะครับวันนี้วันพระ ทำบุญกัน
อันหนึ่งคือพี่หอมเลย
พูดอะไรไหม พูดอะไรปะ ไปเราจะพูดอะไร
ขนมปังไปเลี้ยงปลากัน
แล้วพูดดังๆเลย อ่ะพูดหน่อยเด้อ
ไปไหนต่อเลี้ยงปลา วันนี้ครบกี่ขวบ หันหน้าดิ นี่ครบ9 ขวบเราไปเลี้ยงปลากันไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างปล่อยเต่าไปแล้วหนึ่งตัว
มีอะไรบ้างอ่ะ
ปล่อยเต่าไปแล้วหนึ่งตัวตอนนี้เราจะไปเลี้ยงปลา วันนี้คนเยอะไหม ไม่เยอะอะไรเต็มอยู่นะ
<laughs>
อ๋อวันนี้ขนมปังหิวแล้วจะกินได้ไหมกินได้นะเนี่ยกินนมได้ แย่งปลากินแบบนี้หิว
แย่งปลาสวายกิน ถ่ายรูปตรงวังมัจฉานะ ป้ายนะ
นี่เราจะไปเลี้ยงปลาวันเกิดนาซีครบ9 ขวบ เลยพามาทำบุญวัดโพธิ์ศพมาเลี้ยงปลาเลี้ยงเต่าเอาเต่ามาปล่อยด้วย นี่ใส่ชุดสวยเลย บาร์บี้มา
ดูแต่ตาอีเติมน้ำไม่พอแห้งหมดแล้ว คนเยอะมากเลยปลาอิ่มหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไก่แจ้ไก่แจ้ ไก่ป่า นี้คนเยอะแยะเป็นพิเศษนะครับวันนี้ เนื่องในวันนี้เป็นวันพระนะ วันพระครับวันพระก็เลยเยอะเป็นพิเศษหน่อย อ่ะ มายืน หนึ่งสอง แชะ โอเคเดี๋ยว วังมัด เช
ไม่ต้องไปจับอะไรมันลูกสกปรกตรงนี้ก็ได้อยู่แถวๆเนี้ย
ไปเดิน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  เดินไปลูก
ฝั่งนี้เลย
เราก็จะมาให้อาหารปลากันปลาสวาย ตรงนี้มันทางเข้าเล็กไปโน่น
ตรงนี้แหละ
โน่นโน่นคนเดินไปเดินมา เล็กคนเดินไปเดินมา
ข้างในมีเด็ก
เยอะแยะเป็นพิเศษนะครับ
ไหนตีมาดิ
เออ เออ ปลาเป็นเยอะเป็นฝูงเลยนะครับปลาสวาย มา เอาไปด้วย โบ๊ะ เยอะมากเลยนะครับปลา เยอะเลยครับผม โอ้ ปลาเยอะนะครับ เขตอภัยทาน ห้ามจับปลานะครับ ปลาสวาย วันนี้คงจะมีความสุขมากแล้วนะปลาสวาย วันพระคนหลายกันนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่งสอง นี่ได้ดินาทีอ่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
อ้ายต้องขี้ใส่หัวแล้วป่ะ
เลี้ยงอาหารสัตว์ เลี้ยงอาหารปลาแล้วก็มา ไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ให้เบญนซี มาหยอดเงินตามตู้บริจาค เราทุกตู้เลยลูก ยังไงคุณ ไม่มีเหรอ ต่อไปอธิษฐานด้วยลูกอธิษฐานด้วย อธิษฐานด้วยอธิษฐานจิตด้วย อธิษฐานจิตด้วย หมดไหม หมดยังเหรียญ นู่นมีอยู่เนี่ย เป็นแม่ตะเคียนแม่ตะเคียน นี่มาไม่ต้องกลัว เข้าไปหย่อนเข้าไปหย่อน เข้าไปไม่มีอะไรหรอก เราคิดดีทำดี เราคิดดีทำดีเรา มันก็เหมือนตุ๊กตาที่หนูเอาอุ้มมานั่นแหละ
แต่เขาตัวใหญ่
ก็ใช่ไง
ไปค่ะ
ไปไหว้พระกับยาย แล้วก็จะมาไหว้พระพุทธรูปกันนะครับ หลวงพ่อโสธร